กองทัพรัสเซียใช้โดรนคามิกาเซ่เข้าทำการโจมตีภูมิภาคเคียฟและโอเดซาในยูเครน ในขณะเดียวกันยูเครนก็ส่งโดรนคามิกาเซ่เข้าทำการโจมตีพื้นที่สำคัญทางทหารในรัสเซีย สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ สิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า ในช่วงเช้ามืดของวันนี้ สิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า กองทัพรัสเซียได้ใช้โดรนคามิกาเซ่จำนวนมาก เข้าทำการโจมตีหลายเมืองในยูเครน เป้าหมายสำคัญที่กองทัพรัสเซียพุ่งเป้าโจมตีนั่นก็คือภูมิภาคเคียฟ และเมืองโอเดสซา ที่เมืองโอเดสซานั้นโดรนคามิกาเซ่ของกองทัพรัสเซียได้พุ่งทะยานเข้าใส่โรงพยาบาลในโอเดสซาแผนกแม่ลูกอ่อน เป็นเหตุให้อาคารแผนกแม่ลูกอ่อนโรงพยาบาลในโอเดสซานั้นได้รับความเสียหาย และนอกจากนี้โดรนคามิกาเซ่ของกองทัพรัสเซียยังพุ่งทะยานเข้าใส่อาคารที่พักอาศัยในโอเดสซาด้วยหน่วยบริการฉุกเฉินของยูเครนได้เข้าประจำการในจุดเกิดเหตุและให้ความช่วยเหลือแก่ประชาชนที่รับผลกระทบ ตามการรายงานจากหน่วยบริการฉุกเฉินของยูเครนได้รายงานว่าที่โอเดสซานั้นมีประชาชนชาวยูเครนเสียชีวิตสองราย และได้รับบาดเจ็บอีกเก้าคนในจำนวนของผู้ที่เสียชีวิตนั้นเป็นชายอายุห้าสิบเก้าปีหนึ่งคน และรถบริการฉุกเฉินจำนวนหนึ่งได้รับความเสียหาย และนอกจากนี้โดรนคามิกาเซ่ของกองทัพรัสเซียยังได้พุ่งทะยานเข้าใส่อาคารที่พักอาศัยซึ่งเป็นตึกหลายชั้นในภูมิภาคเคียฟ อาคารที่พักอาศัยในโอโบลอนสกี้ภูมิภาคเคียฟถูกโดรนคามิกาเซ่ของกองทัพรัสเซียพุ่งทะยานเข้าใส่ มันพุ่งทะยานเข้าใส่อาคารอย่างรวดเร็ว หน่วยบริการฉุกเฉินของยูเครนได้เข้าประจำการในจุดเกิดเหตุและได้เข้าทำการควบคุมเพลิงที่กำลังลุกไหม้ มีการใช้เฮลิคอปเตอร์นำน้ำบินขึ้นไป แล้วสาดเข้าใส่ไฟที่กำลังลุกไหม้ จนถึงตอนเช้าๆยังมีรายงานว่ากลุ่มควันที่หนาแน่นยังคงปกคลุมในบริเวณจุดเกิดเหตุ หน่วยต่อต้านอากาศยานเคลื่อนที่ของยูเครนได้ใช้ปืนกลต้านอากาศยานยิงสกัดกั้นโดรนคามิกาเซ่ของกองทัพรัสเซียในช่วงเช้ามืดของวันนี้ สิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า ในขณะที่โดรนคามิกาเซ่ของกองทัพรัสเซียกำลังพุ่งทะยานไปเพื่อที่จะทำการโจมตีอาคารต่างๆในภูมิภาคเคียฟและในพื้นที่อื่นๆในยูเครน หน่วยต่อต้านอากาศยานเคลื่อนที่ของยูเครนได้มีการใช้ปืนต้านอากาศยานยิงสกัดกั้น ตามคลิปภาพนี้จะสังเกตเห็นได้ว่า โดรนคามิกาเซ่ถูกสกัดร่วงโดยปืนต้านอากาศยานนอกจากปืนต้านอากาศยานแล้วยังมีอุปกรณ์ป้องกันโดรนซึ่งเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในการที่จะทำให้ระบบนำทางของโดรนรวนและทำให้มันบินหลงทิศหลงทางในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาคืนระหว่างวันที่ เก้า และ สิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า กองทัพรัสเซียได้ใช้โดรนคามิกาเซ่และโดรนรุ่นอื่นๆเข้าทำการโจมตียูเครนจำนวน สามร้อยสิบห้า ลำ กองทัพอากาศของยูเครน หน่วยต่อต้านอากาศยานของยูเครน สามารถยิงสกัดกั้นไว้ได้ สองร้อยเจ็ดสิบหก ลำ และนอกจากนี้กองทัพรัสเซียยังได้ใช้มิสไซล์รุ่น เค เอ็น ยี่สิบสอง ซึ่งเป็นบอลลิสติกมิสไซล์โจมตียูเครนจำนวน สอง ลูก ระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนสามารถสกัดกั้นไว้ได้ทั้งสองลูก และกองทัพรัสเซียได้ใช้มิสไซล์ชนิดอิสคลานเดอร์เคซึ่งเป็น cruise missile โจมตียูเครนจำนวน ห้า ลูก ระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนสามารถสกัดกั้นไว้ได้ทั้ง ห้า ลูก แต่สำหรับโดรนคามิกาเซ่นั้น บางลำได้พุ่งทะยานเข้าใส่อาคารที่พักอาศัย โรงพยาบาล และอาคารอื่นๆในยูเครน ตามการรายงานจากแหล่งข่าวทางทหารยูเครนได้รายงานว่า ชิ้นส่วนของโดรนและมิสไซล์ที่กองทัพรัสเซียใช้ในการโจมตียูเครนนั้น ได้ร่วงหล่นใส่ใน สิบหก พื้นที่ในยูเครน นอกจากนี้ยังมีรายงานด้วยว่าในแต่ละวันนั้นกองทัพรัสเซียมีขีดความสามารถในการผลิตโดรนคามิกาเซ่ชนิดซาเฮดจำนวน เก้าสิบ ลำต่อวัน รวมทั้งผลิตโดรนที่เป็นเป้าหลอกอีกประมาณ เก้าสิบ ลำต่อวัน หน่วยข่าวกรองของยูเครนได้รายงานว่าเวลานี้รัสเซียได้ทำข้อตกลงกับเกาหลีเหนือ ในการที่จะให้เกาหลีเหนือผลิตโดรนคามิกาเซ่ให้กับรัสเซีย เป็นโดรนชนิดเดียวกับซาเฮดซึ่งอิหร่านเคยจัดส่งให้กับรัสเซีย ในเวลานี้รัสเซียได้ผลิตโดรนซาเฮดและเรียกมันว่าเกลัน ถ้ารัสเซียทำข้อตกลงกับเกาหลีเหนือในภายหลังก็มีความเป็นไปได้ครับ ที่โดรนคามิกาเซ่ผลิตในเกาหลีเหนือก็จะถูกจัดส่งไปยังรัสเซีย เหมือนกับกระสุนปืนใหญ่และมิสไซล์ที่เกาหลีเหนือจัดส่งให้กับรัสเซีย และรัสเซียได้ใช้ในพื้นที่การสู้รบแล้ว ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาคืนระหว่างวันที่ เก้า และ สิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า และในตอนเช้าของวันนี้ครับ มีรายงานว่ายูเครนได้ส่งโดรนคามิกาเซ่จำนวนมาก เข้าทำการโจมตีพื้นที่เป้าหมายที่สำคัญทางทหาร ทั้งในพื้นที่แหลมไครเมีย พื้นที่ยึดครองชั่วคราวของกองทัพรัสเซีย และส่งเข้าไปในดินแดนของรัสเซีย ตามการรายงานได้ระบุว่าสนามบินในภูมิภาคมอสโกนั้นต้องมีการสั่งระงับเที่ยวบินทั้งเที่ยวบินขาเข้าและเที่ยวบินขาออก เนื่องจากความไม่ปลอดภัย เนื่องจากโดรนคามิกาเซ่ได้พุ่งทะยานเข้าไปยังเขตภูมิภาคมอสโก ยังไม่มีการรายงานผลกระทบที่เกิดขึ้นครับ แหล่งข่าวทางทหารรายงานเพียงแต่ว่ารัสเซียได้มีคำสั่งให้ระงับเที่ยวบินไปก่อน และในขณะเดียวกันโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนก็พุ่งทะยานเข้าไปยังตาตาสถาน ดูเหมือนว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพรัสเซียจะพยายามสกัดกั้นโดรน แหล่งข่าวอิสระดนิปรอได้รายงานว่าโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนได้พุ่งทะยานเข้าใส่ โรงงานในอาลาบูกาตาตาสถาน โรงงานที่มีชื่อว่า เอส อี ซี โดรนได้พุ่งทะยานเข้าใส่ สอง จุดภายในโรงงานได้แก่อาคาร สิบสามจุดสอง และอาคาร สิบสามจุดสาม ทั้งสองอาคารนั้นเป็นสถานที่ในการเก็บเครื่องยนต์ และเป็นอาคารประกอบโดรนคามิกาเซ่ของกองทัพรัสเซีย ชาวบ้านในท้องถิ่นในอาลาบูกาตาตาสถานสามารถได้ยินเสียงโดรนได้อย่างชัดเจน และในระหว่างที่ระบบป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพรัสเซียได้พุ่งทะยานเข้าใส่โดรนนั้นดูเหมือนว่า โดรนจะสามารถ บินผ่านไปได้ครับ แต่ว่าในคลิปภาพนี้ ไม่ได้มีการรายงานคลิปภาพในเหตุการณ์ที่โดรนพุ่งทะยานเข้าใส่อาคารทั้งสองแห่ง แต่ชาวบ้านในท้องถิ่นบันทึกเหตุการณ์ตอนที่โดรนกำลังบินเข้าไปภายในเขตโรงงาน นั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยครับ สวัสดีครับ